ลูกเขาชอบเรียนสังคมกับประวัติศาสตร์ เขาก็เลยคิดว่าลูกเขาน่าจะเหมาะกับสถาปัตยกรรมไทย จริง ๆ แล้วประวัติศาสตร์มีตั้งเยอะ ถ้าชอบเรียนแค่ประวัติศาสตร์ไทย แล้วเราฟันธงว่าจริง ๆ แล้วเขาอาจจะชอบสถาปัตย์ไทยเนี่ยจริง ๆ พี่ว่าพี่เองก็น่าจะเหมาะกับเรียนสถาปัตย์ไทย เพราะว่าจริง ๆ พี่ชอบอ่านประวัติศาสตร์ ถ้ามองจริง ๆ นะ มันเหมือนนิยายนะ คุณอ่าน Game of Thrones อ่ะมันไม่ต่างจากคุณอ่านประวัติศาสตร์เลยนะ ถ้าคุณเข้าใจและคุณคิดว่ามันเป็นประวัติศาสตร์ คุณอ่าน Lord of the Rings คุณอ่านพวกนิยายไซไฟอะไรพวกเนี้ยมันสามารถเป็นประวัติศาสตร์ได้นะ มันเป็นเรื่องของนิยาย แต่ประวัติศาสตร์จริงๆอ่ะมันก็คือคนเขียนและเล่าในสิ่งที่ในมุมมองของสิ่งที่ตัวเองเจอมา เพราะฉะนั้นเนี่ยแม้กระทั่งระเบิดนิวเคลียร์ของฮิโรชิมากับที่เพิร์ลฮาร์เบอร์ถ้าให้ญี่ปุ่นเขียนกับให้อเมริกาเขียนอ่ะสองคนนี้จะออกมาในนิยายที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นมันคือแง่มุมที่แตกต่างกัน ประวัติศาสตร์ของพี่อ่ะไม่ต่างอะไรจากเด็กคนหนึ่งที่ชอบอ่านนิยาย ชอบดู Netflix มันไม่ได้สามารถเฉพาะเจาะจงได้หรอกว่าเด็กคนนี้จะต้องเหมาะกับสาขาวิชาเรียนอะไร แต่เด็กที่เหมาะกับสาขาสถาปัตย์ไทยจริงๆอ่ะคือเด็กที่มีความรู้สึกว่าเขาชอบลายไทยก่อน เขาชอบพื้นฐานของความเป็นขนบธรรมเนียม หรือ detail ที่มันเป็น conservative ที่เขามีความสุขกับการสร้างลายไทย ไม่ได้บอกว่าลายไทยจะสร้างมิติใหม่ ๆ ไม่ได้ แต่เริ่มต้นเขาต้องมีความสุขกับสิ่งที่มันมีอยู่แล้ว แต่มันไม่สามารถตอบจากสิ่งที่เราอ่านประวัติศาสตร์ได้เพียงแค่อย่างเดียว การอ่านประวัติศาสตร์เป็นแค่จุดเริ่มต้นจุดหนึ่งเท่านั้น